แยมงานเข้าจี้นำฉบับเต็มมาเปิดอดีตกกต.จับโป๊ะเอกสารคลิปประชุม ITV หนังคนละม้วนพบส่วนที่ผิดปกติแล้วจากกรณีที่เมื่อวานนี้ 12 มิถุนายน 66 นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องเทปการประชุมผู้ถือหุ้น ITV ที่ถูกเผยแพร่ออกมาโดยระบุว่าอ้าวคดีพลิกข่าวสามมิติเปิดเทปประชุมผู้ถือหุ้น ITV หนังคนละม้วนกับรายงานการประชุมหากรายงานการประชุมเป็นเท็จคนลงนามในรายงานการประชุมงานเข้าแน่นอนนอกจากนี้นายสมชัยยังได้โพสต์ข้อความในหัวข้อว่ามีสติดูให้รอบคอบและละเอียดในทุกๆเรื่องโดยระบุว่าในขณะที่สังคมยินดีกับพิธาว่าพ้นบ่วง ITV จากการเผยแพร่คลิปบันทึกการประชุมที่มีเนื้อหาว่า ITV ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อซึ่งไม่ตรงกับรายงานการประชุมที่เป็นหลักฐานสำคัญในการร้องกกต.สังคมทั้งสังคมกำลังประณามและตามตัวคนลงนามรับรองหนังสือและคนตรวจสอบรายงานการประชุมผมเองดูคลิปซ้ำไปซ้ำมากว่า10รอบแล้วมีข้อสังเกตที่ต้องให้ความเป็นธรรมดังนี้ 1. คลิปมีการสะดุดระหว่างการเอ่ยคำถามและคำตอบที่สำคัญคล้ายกับเป็นการบันทึกที่ไม่ต่อเนื่องหรือตัดบางประโยคออก 2. ผมโทรหาแยมฐปณีย์ใกล้เที่ยงคืนเพื่อตั้งข้อสังเกตว่าเทปอาจจะได้มาไม่สมบูรณ์แยมบอกว่าได้มาครบและส่วนนั้นนำเสนอโดยไม่มีการตัดต่อที่สะดุดอาจจะเป็นเพราะสัญญาณเน็ตขณะประชุม 3. ผมโทรขอความเห็นผู้สื่อข่าวอีกรายหนึ่งเขาดูซ้ำหลายรอบบอกว่ามีโอกาสชนคัดหรือทริมบางส่วนแล้วต่อกันได้เพราะภาพสะดุดและมุมกล้องขยับ 4. เรื่องนี้จึงจำเป็นต้องรอบคอบที่สุดในการหาผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์และขอหลักฐานคลิปเต็มถ้ามีหรือบันทึกเสียงหรือพยานบุคคลที่มากกว่าชื่อในรายงานและหากมีเทปที่ระบุเวลาพูดเป็นวินาทีจะยืนยันได้ดีที่สุดเชียร์พิธายินดีกับพิธาแต่ต้องเบิ่งตาให้กว้างที่สุดล่าสุดวันนี้ 13 มิถุนายน 66 นายสมชัยได้โพสต์ข้อความถึงกรณีการเลือกตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเอกสารการประชุมผู้ถือหุ้น ITV ได้บอกว่าข้อสังเกตเมื่อเปรียบเทียบคลิปภาพและรายงานการประชุม ITV มีความแตกต่างกันหลายประการ 1. รายงานการประชุมมี 14 หน้าคลิปเสียง 3 นาทีที่เผยแพร่โดย The Reporter เริ่มจากวาระที่ 9 ที่อยู่ท้ายหน้า 13 ถึงหน้า 14 ซึ่งเป็นหน้าสุดท้าย 2. ส่วนต้นของคลิปกับรายงานการประชุมแทบจะเป็นการถอดความแบบคำต่อคำแสดงถึงการจัดทำบันทึกประชุมที่มุ่งเก็บรายละเอียดได้ถูกต้องดีมาก 3. ส่วนที่ผิดปกติก็คือลำดับการถามและตอบในคลิปเริ่มจากภานุวัฒน์ตามด้วยวิรัตแต่ในรายงานการประชุมเป็นวิรัตก่อนแล้วตามด้วยภานุวัฒน์ซึ่งผู้บันทึกการประชุมที่ละเอียดรอบคอบไม่น่าพลาด 4. พิจารณาคำถามคำตอบในส่วนของวิรัตทั้งในส่วนคลิปและบันทึกการประชุมยังตรงกันแบบเกือบจะเป็นคำต่อคำ 5. พิจารณาคำถามคำตอบ ในส่วนของภานุวัฒน์คำถามเหมือนกันแต่คำตอบเป็นหนังคนละม้วนส่วนสาเหตุเป็นเพราะอะไรอย่างไรไม่ออกความเห็นอ่านแล้วคิดกันเองครับเดี๋ยวหาว่าไปตัดสินเขาอีกอย่างไรก็ตามในเรื่องนี้ผู้ที่จะให้คำตอบได้ชัดและกระจ่างที่สุดน่าจะเป็นแยมฐปณีย์เอียดศรีชัยผู้ที่นำคลิปดังกล่าวมาเผยแพร่ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นเพียงฉบับสั้นจึงควรหาฉบับเต็มมาเปิดให้สังคมได้รับรู้ต่อว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไรกับการตั้งข้อสังเกตพร้อมคำถามว่าคลิปมีการตัดต่อหรือไม่โดยต้องขอคลิปฉบับเต็มมาจากผู้ที่ให้คลิปดังกล่าวมานั่นเองเพราะเจ้าตัวก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่าใครเป็นผู้ที่มอบให้เพื่อความกระจ่างต่อสังคม